สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะสวัสดีท่านไหน โพยติดนะคะ ก็ วันนี้นะคะพบกับรายการล่ามุมตำนานนะคะ ไม่ได้มาขายส้มตำนะที่บอกว่าตำนานนะคะ เป็นตำนานนะคะของในหลาย ๆ ที่ต้องบอกว่านะคะ เป็นเทปแรกที่ EP 1นะคะ วันนี้ก็โชคดีมากๆพามาที่ที่หนึ่งที่แบบหลาย ๆ คนนะจะรู้จักดีนะคะ โดยเฉพาะชาวเพชรบุรีนะต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ในช่วงเนี้ยถ้ามีรายการล่ามุมตำนานนะคะ เราจะพาทุกท่านไปทัวร์ค่ะ ต้องบอกว่าไปทัวร์ไปเจอกับหลาย ๆ สถานที่ที่เป็นตำนานจริง ๆนะคะ เก่าแก่มาก โดยเฉพาะที่นี่ที่พามาบอกว่าโชคดีมากๆนะคะ เป็นที่แรกที่มาเลยตำนานนี่ 400 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยากันเลยทีเดียวนะคะวันนี้พามาที่นี่ค่ะนี่เลยนะคะ วัดท่าช้างนะคะ หรือในตำบลท่าช้างค่ะอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนค่ะชาวจังหวัดเพชรบุรีจะต้องรู้จักแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่ามีที่นี่นะคะ มีวัดท่าช้างนะคะ เป็นวัดร้างค่ะ เป็นวัดโบราณนะคะ ตั้งแต่สมัย อยุธยานะคะ อายุกว่า 400 ปีนั่นเองแล้วเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปเลยค่ะ ด้านขวามือของ ผู้จัดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไทร นะคะ อันนี้จะคลุมในส่วนของ กำแพงอยู่นะคะ ส่วนคลุมในส่วนของที่เป็นกำแพงเนี่ยนะคะ ถ้าเห็นนะคะทางด้านในนะคะ ก็จะเป็น เสาอิฐนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบราณเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคิดดูค่ะ ต้นไม้ขึ้นคุมได้อย่างไรในเมื่อเป็นอิฐเป็นปูนนะคะ อันนี้ไม่มีใครมาสร้างไว้แน่นอน เป็นสิ่งที่ธรรมชาติปลูกสร้างแล้วก็อยู่มาเนิ่นนานแล้ว ถ้าไม่ใช่ 400 กว่าปีนี่ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตามอายุของต้นไม้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นโพรงนะคะแล้วก็เดินถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่แรกนะคะ ที่เราจะต้องมากราบสักการะบูชานะคะ ก็จะใช้ธูป3ดอกนะคะ ก็จะเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อขาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ใหม่ที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะ สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทางด้านในนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะ เช่นเดียวกันก็คือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนะคะเคารพนับถือนะคะ จะเป็นทางด้านในทั้งหมดเลย บริเวณส่วนข้างนอกนะคะ ที่เราเห็นนะคะ เป็นซากปรักหักพัง อันนี้คือของจริงของแท้ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้มีการไปแตะต้องใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือที่เคยมีมาก็ยังมีอยู่อย่างนี้นะคะ 400 กว่าปีแล้วต้องบอกว่าโอ้โหแบบ ยังสวยงามนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพเอาไว้ให้เราเห็นว่าตรงนี้นะจะเป็นประตูนะคะ ทางด้านข้างมีหน้าต่างนะคะ เป็นพระอุโบสถนั่นเองนะคะ เป็นโบสถ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ แล้วก็นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ น่าจะเป็นในส่วนของเจดีย์ นะคะ มีวัดมีพระอุโบสถก็ต้องมีเจดีย์นะคะ ในส่วนนี้น่าจะเป็นในส่วนของเจดีย์นะคะ อันนี้ก็ไปตามกาลเวลานะคะ อย่างที่บอกก็จะมีชำรุดหักพังบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงไว้นะคะ ซึ่งให้เราเห็นว่าเป็นเจดีย์อันนี้อีกหนึ่งเจดีย์นะคะ เจดีย์ที่สองนะคะ อันนี้ต้อง มีเขาเรียกว่า ต้องมาดามกันไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มที่จะเอน นะ มีอีกหนึ่งเจดีย์ค่ะ อันนี้นะคะ ในรอบข้างจะมีทั้งหมด3เจดีย์ด้วยกันนะคะ อีกหนึ่งเจดีย์จะอยู่ทางด้านหลังเลยค่ะ นี่นะคะ เจดีย์3องค์ค่ะ เจดีย์เขาเรียกเป็นองค์นะ เจดีย์3องค์นะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งเจดีย์นั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยกันนะคะ ปรับปรุงนะคะ ไม่ให้มีหญ้าไม่ให้มี พื้นที่รกร้างแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะแบบว่ารกร้างมากเลย นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ feel เหมือนอยู่แบบในสมัยอยุธยาจริงๆนะคะ ลืมแต่งตัวในสมัยอยุธยานะคะ ควรจะจัดสบายเชียงมานะคะเนี่ยนะคะ feel แบบอยุธยามากๆเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่สะอาดร่มรื่นมากๆเลยนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนที่ชาวบ้านในบริเวณตำบลท่าช้างนะคะ ก็คือช่วยกันนะคะ เพิ่มเติม สร้างเพิ่มเติมมานะคะ นี่ในส่วนตรงนี้เหมือนจะเป็น พื้นที่เดียวกันได้เลยนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในส่วนของ อันนี้เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้นะคะทำไว้เป็นแบบประมาณว่าศูนย์การเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็น ในศาลานะโอ้แต่สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีภาพวาดด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ผูกผ้างานพิธีต่างๆแสดงว่าที่นี่นะคะ เวลามีวิทยากรนะคะ หรือว่ามีการเรียนรู้เขาก็จะมารวมตัวกันหมู่บ้านชาวบ้านนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แต่ด้านหลังสวยมากเลยค่ะ
แท้จริงเป็นอย่างไรเราก็ไม่เคยมาลูบไล้
นะคะ แต่ว่าด้านหลังแบบสวยมากเป็น โอ้โห นี่เรียกได้ว่าถ้าเป็นวัดสมัยก่อนก็คือเป็นที่ที่ใช้สำหรับ ทำบุญตักบาตรงานพิธีกันได้เลยนะคะ สวยสวยมากเลย แล้วก็มีการยกพื้นขึ้นมานะคะ ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัดท่าช้างนี่ นะคะ อันนี้จากนะคะ จัดทำโดยนะคะสำนักงานโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ ไม่ใช่มีแค่ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมี ของทางด้านล่างอีกที่เป็นศูนย์การเรียนรู้นั่นเองนะคะ จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะจัดทำขึ้นนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราลงเมื่อกี้เราขึ้นมาทางไหนไม่รู้ แต่เราจะลงทางนี้นะ <laughs> เนี่ยพื้นที่ลงก็โอเคนะคะ สวยงามยังคงเป็นแบบว่า คงไว้อะไรที่ยังมีอยู่นะคะเขาก็ยังคงไว้นั่นเองนะคะ ร่มเย็นมากๆเลยอากาศร้อนๆแบบนี้แต่ว่ามาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าลมพัดแล้วก็เย็นมากๆนะคะ เหมือนเราแบบ อยู่ในวัดที่เป็นวัดแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างครบอะไม่ใช่วัดร้างเลยนะคะ มีอีกค่ะนอกจากในส่วนของนะคะ ที่จะเป็นวัดร้างแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของนะคะ เมื่ออยู่ติดๆกันเลยค่ะ มาทางนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น ศาลนะคะ คุณพ่อปู่ดำใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ถ้าเราไม่มีธูปเทียนติดมาลืมนะคะ ก็จะมีธูปเทียนใช่ไหมคะอยู่ทางด้านบนนะคะ มีธูปเทียนคอยให้บริการอยู่ทางด้านบน แต่ว่าในเรื่องของไฟแช็กอะไรต่างๆอาจน่าจะพกมานิดนึงนะคะ เพราะเราเขาก็ไม่ได้มีเอาไว้ให้ บริการนะคะ อันนี้จะเป็น ศาลคุณพ่อปู่ดำใหญ่นะคะ โอเค ค่ะมาสู่ในช่วงท้ายของรายการล่ามุมตำนานของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายนะคะ กันด้วยนี่เลยนะคะ อยู่ตรง ศาลนะคะ คุณพ่อปู่ดำใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะพานะคะ คุณผู้ชมไปที่ไหนกันนะคะ ต้องรอนะคะรายการล่ามุมตำนานนะคะ ของช่องพี่แม็กจอนของเรานะคะ แล้วก็จะได้รับชมกันอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็คือช่องของปิกนิกนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะปอปลาสระอีคอควายนอนหนูสระอีคอควายไม่งั้นเราจะหากันไม่เจอนั่นเองนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปไหนต้องคอยติดตามกับล่ามุมตำนานวันนี้ สวัสดีค่ะ